สวัสดีค่ะ พบกับนิดอีกแล้วนะคะในรายการเปิดบ้านเปิดใจ ซึ่งเป็นพันธกิจที่เราจะมาแบ่งปันคำพยาน และเราเชื่อว่าคำพยานนี้นะคะ จะเป็นพลังบวก แล้วก็สามารถหนุนใจให้กับทุกคนที่อยู่ทางบ้าน และวันนี้แขกของเราจะเป็นใครนั้น และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผมกิติผ่อนให้ครับเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรต้นกล้ามหาพรแม่เจี้ยวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อาจารย์กิติเป็นคริสเตียนมานานหรือยังคะ
เป็นคริสเตียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ
ค่ะ
ตั้งประมาณ สิบเจ็ด ปี
อ๋อโอเค แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยอ่าก่อนที่อาจารย์กิติจะรู้จักกับพระเจ้าเนี่ยอาจารย์กิติมีชีวิตเป็นอย่างไรคะ
ชีวิตของผมก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้าก็เป็นคนที่อยู่ในมุมมืดของสังคม เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบผิดกฎหมาย เป็นคนที่อารมณ์ร้อน เป็นคนที่ทำอะไรแบบไม่ไม่คิดไม่สนใจ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรวู่วาม ค่อนข้างจะทำตามใจตัวเองทุกอย่าง ไม่เคยสนใจ ไม่เคยสนว่าใครจะคิดยังไง ไม่เคยสนว่าใครจะรู้สึกยังไงอะไรที่เราต้องการเราต้องได้ อะไรที่เราอยากได้เราต้องเอามันมาให้ได้ แล้วก็เป็นคนที่จะทำทุกอย่างเพื่อดันตัวเองขึ้นมาให้ให้อยู่ในระดับที่มีคนยอมรับ ให้คนอื่นได้เห็นถึงความสามารถหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เราทำได้ แต่มันไม่ใช่ทางที่ดี คือผมเองเป็นคนที่อยู่ในวงการของสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็อยู่ในวงการของยาเสพติด ก็จะใช้ชีวิตอยู่กับยาเสพติด ก็คือเริ่มเสพยาตั้งแต่เรียนม.ต้นฮะ จะเริ่มเสพยาตั้งแต่เรียนม.ต้น เริ่มตั้งแต่กินเหล้าสูบบุหรี่ก่อนก็แรกๆก็คือกินเหล้าสูบบุหรี่ ช่วงประมาณม.หนึ่งนี่ก็กินเหล้าสูบบุหรี่แล้ว พอพอช่วงม.สองนี่มันเริ่มมันเริ่มมีหลายอย่างเข้ามา เราก็เริ่มเริ่มรู้จักคนที่โตกว่าเราที่เขาติดสารระเหยอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะมันเป็นยังไงเราก็อยากลองเราก็ดมกาว <laughs> ดมดมกาวดูบ้างจนจนโดนพ่อจับได้ว่าดมกาวอู้โดนพ่อตี <laughs> นะฮะแล้วก็พอขึ้นม.สามก็เริ่มเสพยาบ้าเริ่มเสพยาบ้าตอนนั้นแล้วก็ โดนทันบนจากโรงเรียนนะครับตอนเสพยาบ้าแล้วก็ มันก็เป็นชีวิตที่เรา เราเราเลือกในการเดินของเราเองพอเราเข้ามาสู่วงการสิ่งที่มันผิดกฎหมายปุ๊บช่วงมสามผมก็จะมีธุรกิจอีกอย่างหนึ่งคือการค้าปืนเถื่อน ก็จะเอาปืนเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้านมาขายให้คนในประเทศในจังหวัดโดยที่คือเราทำอะไรทุกอย่างไม่มีใครรู้พ่อแม่เราก็ไม่รู้ <laughs> นะครับเราก็ทำทุกอย่างแล้วมันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นค่อยๆคืบคลานเข้าไปจนจนเราเข้าไปอยู่ในวงการแบบแบบไม่รู้ตัวแล้วก็เราก็เลือกใช้ชีวิตแบบนั้นเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเท่ว่ะเฮ้ยมันรู้สึกว่าชีวิตเรามันมันมันดูดีอ่ะเราสามารถที่จะมีเงินใช้เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจเราใครมีปัญหากับเราเราก็พร้อมบวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยู่ในชีวิตที่ค่อนข้างจะอยู่ในมุมมืดแล้วก็ใช้ชีวิตแบบนั้นมาเรื่อยๆจนกระทั่ง อายุยี่สิบปีอายุยี่สิบปีก็ต้องโดนคดีหลายๆคดีแต่ว่าเราก็หนีคดียังไม่เคยโดนจับเราก็หนีคดีไปหลายๆที่นะครับจนจนจุดจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ให้เป็นคนดีเราก็ทำทุกวิถีทางที่จะให้เรารู้สึกว่าเออเราเป็นคนดีได้แต่มันมันไม่สามารถเปลี่ยนได้คือเราสามารถที่จะทำการบังคับตัวเองให้เปลี่ยนเป็นคนดีได้นานสุดคือหกเดือนเราเลิกกินเหล้าเลิกสูบบุหรี่เลิกเสพยาได้เต็มที่แล้วหกเดือนเดี๋ยวก็กลับมาเสพอีกเดี๋ยวก็กลับมากินอีกก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะมีทางไหนที่จะช่วยให้เราเปลี่ยนได้ก็เลย ตัดสินใจบวชตัดสินใจบวชเพื่อ ตอบแทนคุณพ่อแม่เนาะตัดสินใจบวชแล้วก็ปรากฏว่าพอเราบวชปุ๊บแรกๆมันก็โอเคนะเราก็บังคับได้ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้อ่าอะไรที่ช่วยให้ศาสนาเปลี่ยนแปลงเราได้เราก็เริ่มทำทุกอย่างแต่สุดท้ายแล้ว มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเราได้จริงๆเพราะด้วยความที่เป็นตัวตนของเราด้วยความที่เป็นความดื้อของเราด้วยแล้วก็ ไม่มีใครมาบังคับเราได้โดยที่เราไม่สามารถที่จะเอาอะไรมาบังคับเราได้เราก็เลยไม่สามารถที่จะอยู่ในกฎในระเบียบในการควบคุมของระบบศาสนาได้สุดท้ายผมเองถูกจับถูกตำรวจจับครั้งแรกเลยตอนยังบวชเป็นพระอยู่ ก็นั่นคือเป็นอะไรที่ถ้าเป็นสมัยนี้เขาก็จะเรียกผมว่ามุ่งมารศาสนา <laughs> คือแบบเราเราบวชเป็นพระอยู่แต่เราถูกจับในข้อหาจำหน่ายยาบ้าจำหน่ายยาเสพติดจำหน่ายและจำหน่ายยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้าอ๋อพ่อกับแม่นี่แบบ <laughs> ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเลยคือตอนนั้นคือ เป็นคนแรกของอำเภอเลย <laughs> ที่ที่ที่โดนที่โดนจับคาผ้าเหลืองเราก็เข้าไปติดคุกติดคุกครั้งแรกก็คือตอนอายุยี่สิบเอ็ดก็เข้าไปติดคุกแล้วสรุปแล้วชีวิตผมก่อนที่จะรู้จักพระเจ้าผมก็ติดคุกวนเวียนชีวิตเข้าเข้าออกออกอยู่ในคุกผมติดคุกทั้งหมดสี่รอบนะครับติดคุกทั้งหมดสี่รอบแล้วก็รวมกับไปติดฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งก็ถูกส่งไปฝึกที่ เรือนจำวิวัฒน์พลเมือง ฝึกที่เรือนจำวิวัฒน์พลเมืองผมก็แหกหักที่นั่นเลยผมไม่อยู่ผมแหกผมหนี <laughs> ผมหนี <laughs> หนีกลับบ้านก็สุดท้ายแล้วก็หนีกลับมาจนสุดๆเลยคือสี่ครั้งที่ที่ที่ติดคุกรวมกับวิวัฒน์ด้วยก็คือเป็นห้าครั้งที่ใช้ชีวิตเข้าๆออกๆในเรือนจำเป็นชีวิตที่พูดง่ายๆว่าเป็นกากเดนของสังคมเลย ไม่มีใครเอาพ่อแม่เขาไม่เอาไม่มีใครสนใจไม่มีใครยุ่งแล้วคือ อยากทำอะไรทำไปเลยไม่มีใครสนใจแล้วนั่นคือชีวิตก่อนที่เราจะรู้จักกับพระเจ้า
ค่ะ แล้วอาอาจารย์กิติ มารู้จักกับพระเจ้าได้อย่างไรคะ
จริงๆผมเริ่มรู้จักกับพระเจ้าตอนอยู่ในคุกครั้งที่สอง ผมรู้จักกับพระเจ้าในระบบของศาสนาคือตอนนั้นผมยอมรับพระเจ้าแล้วก็เชื่อพระเจ้าในแบบศาสนาคริสต์ ก็ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าอย่างจริงๆจังๆตอนนั้นก็คืออ่ามีทีมของบ้านพระพรโดยอาจารย์สุนทรนะครับที่เข้าไปในเรือนจำตอนนั้นผมติดอยู่ที่เรือนจำบำบัดพิเศษ ปทุมธานีบำบัดพิเศษปทุมธานีก็ คือตอนที่เราถูกย้ายไปที่นั่น เราเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา แต่ผมเองเป็นคนที่ต่อต้านเรื่องพระเจ้าผมเองเป็นคนที่แอนตี้เรื่องพระเจ้ามากใครอย่ามาพูดเรื่องพระเจ้าให้ผมได้ยินเชียวนะ คือถ้า ขอโทษทีถ้าใครมาพูดเรื่องพระเจ้าให้ผมได้ยินถ้าอยู่ใกล้ๆมือผมตบเลย <laughs> คือคือเป็นอะไรที่แบบผมไม่ชอบจริงผมแอนตี้จริงๆแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ผมโดนจับรอบที่สองเนี่ยผมถูกปปสจับ ดังนั้นแล้วผมก็เลยไปติดอยู่ที่เรือนจำบำบัดพิเศษกลางกรุงเทพ แล้วผมได้ไปเห็นกลุ่มคนคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นไนจีเรีย ผมเห็นเขายืนจับกลุ่มกันแล้วร้องเพลง นมัสการพระเจ้าซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันเขาร้องเพลงอะไรกันวะเขามีความสุขกันจังเลยทำไมเขามีหน้าตาเขามีความสุขจังผมก็หันไปถามเพื่อนว่าไอ้พวกนี้มันทำอะไร <laughs> เพื่อนก็บอกอ๋อเขานมัสการพระเจ้าเขาเป็นคริสเตียน ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะ คริสเตียนมันมีความสุขขนาดนี้เหรอเชื่อพระเจ้าแล้วมันมีความสุขขนาดนี้เหรอผมก็เริ่มสงสัยผมว่าเออพระเจ้ามีจริงเหรอวะเกิดคำถามขึ้นในใจจนผมถูกย้ายไปที่บำบัดพิเศษปทุม ไปถึงที่นั่นเจ้าหน้าที่ที่นั่นบอกว่า อยากอยู่แดนไหนเลือกเอาเลย ผมก็เอ้ามีแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> ผมผมก็จิ้มเอาเลยเอาแดนนี้แหละเอาแดนนี้แหละปรากฏว่าพอผมเข้าไปแดนนี้ปุ๊บเป็นแดนเป็นแดนห้าผมเข้าไปปุ๊บปรากฏว่าที่นั่นน่ะ เกือบห้าร้อยคนทุกวันจันทร์และวันอังคาร จะมีทีมของบ้านพระพรเข้าไปสอนที่นั่น คุณจะเป็นพุทธคุณจะเป็นอิสลามอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องเข้ามานั่งฟังเขา ผมก็แบบเฮ้ย <laughs> คือเราแบบ เราก็แบบแอนตี้อยู่แล้วไงแต่จู่ๆให้เราไปนั่งฟังเรื่องพระเจ้าเราก็แบบอ้ายเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉันเนี่ยเราก็ไปนั่งฟังพระเจ้าแล้วผมก็นั่งฟังไปอย่างนั้นอะฟังมั่งไม่ฟังมั่งก็คือเข้าไปนั่งไม่ให้ไม่ให้ถูกลงโทษแค่นั้นเองเราก็เข้าไปนั่งฟัง ผมก็ได้ยินอยู่ประโยคนึงของอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์สุบินท่านบอกว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและชีวิตของเราทุกคนด้วยพระเจ้าสร้างมนุษย์ผมบอกอาจารย์ มนุษย์มีวิวัฒนาการมาจากลิงผมจำได้ผมเรียนมา ผมเถียงอาจารย์แบบนี้ปรากฏว่าอาจารย์บอกกับผมว่าอ๋อเน่งครับเน่งต้องไปหารูปลิงสักรูปนึงนะมาไว้ที่หัวนอนแล้วก็ไหว้รูปลิงนั้นทุกคืนทุกคืนผมถามว่าอาจารย์ให้ผมไหว้รูปลิงทำไมก็นั่นบรรพบุรุษคุณไง ผมก็เอ้ยหรือว่าเรามีบรรพบุรุษเป็นลิงนะ <laughs> ผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้แล้วผมต้องหาข้อมูลในการที่จะมาเถียงอาจารย์ให้ได้ว่าไม่จริงอะ พระเจ้าไม่มีอะพระเจ้าไม่ได้สร้างมนุษย์ ปรากฏว่าผมหาข้อมูลยังไงเข้าไปดูในห้องสมุดค้นข้อมูลเพราะที่นั่นจะมีห้องสมุดของพระเทพที่เป็นห้องสมุดใหญ่มากก็มีหนังสือทุกอย่างผมก็เข้าไปค้นค้นค้น ปรากฏว่ายิ่งค้นมันมันยิ่งเจอกับทางตันว่า เอ๊ะนักวิทยาศาสตร์นักชีววิทยาระดับโลกเขา มี การยอมรับว่าโลกเราและจักรวาลเราถูกสร้างขึ้นถูกสร้างขึ้นโดยเพื่อเป็นผลประโยชน์ของมนุษย์เป็นหลัก ผมก็เริ่มสงสัยแล้วผมก็เอ๊ะหรือว่าพระเจ้ามีจริงเพราะยิ่งเราหาข้อมูลเรารู้สึกว่าเราสู้เขาไม่ได้ เออแล้วด้วยความรู้ระดับเรา <laughs> น้อยกว่าหางอึ่ง <laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อหรือว่าพระเจ้ามีจริงก็เลย เอ๊ะลองฟังดูสิเราก็ฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆ ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็เคยติดติดติดคุกมาเหมือนกัน ท่านก็บอกว่าก่อนที่ผมจะมาเชื่อพระเจ้าผมก็สวดมนต์ทำทุกสิ่งทุกอย่างในหลักการของศาสนามาสามสิบกว่าปี ผมก็เกิดประโยคขึ้นหนึ่งประโยคนึงในหัวว่าเอ๊ะ ก็เราก็ทำตามหลักศาสนามาขนาดนี้แล้วไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ลองพระเจ้าดูหน่อยสิ ก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหาย ประโยคนี้มันเข้ามาในหัวผมแล้วมันทำให้ผมคิด แล้วผมก็คิดว่าเอ๊ะหรือเราจะลองพระเจ้าดูหน่อยตอนนั้นผมก็อายุเกือบเกือบสามสิบละก็รู้สึกว่าก็ลองพระเจ้าดูหน่อยสิเป็นยังไงก็เลยบอกว่าพระเจ้าไหนถ้าพระองค์มีจริงไหนลองช่วยเรื่องนี้ลูกหน่อยสิ ปรากฏว่าผมลองพระเจ้าอยู่สามครั้ง เรื่องที่มันไม่น่าเป็นไปได้ มันกลับเป็นไปได้ ผมก็เลยเข้าใจว่าแสดงว่าพระเจ้ามีจริงผมก็เลยเริ่มฟังเริ่มเริ่มเข้ามาอยู่ในกลุ่มของคริสเตียนแล้วก็ในที่สุดผมก็รับบัพติศมารับบัพติศมาประกาศตนเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าแต่ในการเชื่อพระเจ้าของผมบางครั้งผมเองผมยังไม่ได้วางใจอย่างเต็มที่ก็คือเชื่อในแบบของศาสนาก็นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้รู้จักพระเจ้าแล้วผมก็เริ่มต้นรู้จักพระเจ้าตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วก็ชีวิตก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราเรายังคงดำเนินชีวิตแบบเดิมเพราะเรารู้จักพระเจ้าแค่ผิวเผินโดยที่เรายังไม่ไม่เข้าไปสนิทกับพระเจ้าจริงๆก็นั่นคือจุดเริ่มต้นครับ
อ๋อ แล้วหลังจากที่อาจารย์กิติรู้จักกับพระเจ้าแล้วเนี่ยหลังจากนั้นต่อไปเนี่ยชีวิตของอาจารย์กิติมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างคะ
ครับก็ แรกๆก็คือเชื่อพระเจ้าแบบศาสนานะครับก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการขอพรจากพระเจ้าบ้างเราก็เหมือนแบบเหมือนสวดมนต์ขอพร <laughs> เราก็ขอพรจากพระเจ้าเวลาเราจะทำอะไรเราก็ขอพรจากพระเจ้าแล้วเราก็เออมันก็ได้จริงๆนะหลายๆเรื่องมันก็ได้จริงๆเราก็รู้สึกว่าอู้พระเจ้าดีพระเจ้าดีแต่ตอนนั้นคือเราก็ยังคง ยังไม่รู้ตัวว่าเราเองเชื่อในแบบศาสนา แล้วสุดท้ายชีวิตของผมก็ยังวนเวียนอยู่จนผมต้องไปเข้าเรือนจำอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าไปเรือนจำอีกครั้งหนึ่งผมก็ถามพระเจ้าว่าพระเจ้ามันใช่เหรอถ้าผมเชื่อพระองค์แล้วผมยังต้องมาติดคุกแบบเนี้ย ผมเชื่อพระองค์แล้วชีวิตผมยังคงทำผิดกฎหมายแบบเนี้ยมันใช่จริงๆหรือเปล่า จนในที่สุดแล้วคือช่วงเวลาหนึ่งที่ผมถึงจุดที่แบบ ต่ำที่สุดเพราะว่าในช่วงที่ผมอยู่ในคุกผมเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่สั่งการออกมาข้างนอกด้วยในช่วงนั้นซึ่งในช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่หลายๆอย่างมันมันมี สิ่งผิดเข้าไปในนั้นเยอะนะครับแล้วผมก็สามารถที่จะสั่งการออกมาข้างนอกได้มันก็เลยทำให้เราก็ยังไม่ได้ไม่ได้วางใจในพระเจ้าจริงๆสุดท้ายเมื่อ ยุคของเรือนจำถูกปฏิวัติใหม่ให้เป็นเรือนจำจริงๆให้เป็นคุกจริงๆนั่นแหละคือจุดที่เรารู้สึกว่า โอ้ยชีวิตเราหมดแล้ว คือไม่เหลืออะไรแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเราถูกยึดไปหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเราถูกทำหายไปหมดแล้วแต่ขอบคุณพระเจ้าที่ยังไม่โดนเพิ่มโทษยังไม่โดนอะไรก็หลายอย่างก็ถูกตัดออกไปจากวงจรชีวิตของเรา เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตของเรามันมีแค่นี้เหรอชีวิตของเรามันมีแค่ต้องวนเวียนอยู่แต่ในคุกแบบนี้เหรอเราไม่สามารถที่จะเป็นคนดีได้เหรอก็เลย อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้า ให้ลูกเข้าใจจริงๆหน่อยได้ไหม ผมก็พออธิษฐานกับพระเจ้าแล้วผมก็อ่านพระคัมภีร์ใหม่อ่านพระคัมภีร์ ไบเบิล แล้วก็ อ่านเรื่อยๆจนพระเจ้าก็ทำให้ผมเข้าใจว่าจริงๆแล้วผมต้องวางใจในพระเจ้าและผมต้องวางใจในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์องค์นี้คือพระเยซูที่เป็นพระเจ้าแล้วก็ช่วยเราในทุกสิ่งทุกอย่างได้ดังนั้นแล้วเมื่อผมเข้าใจตรงจุดนี้ปุ๊บผมเปลี่ยนตัวเองใหม่ผมอธิษฐานขอพระเยซูเข้ามาเปลี่ยนชีวิตผมใหม่พอเข้ามาเปลี่ยนชีวิตผมใหม่ในใน ในคืนนั้นผมอธิษฐานแบบน้ำตาไหลแบบร้องไห้กับพระเยซูเลยบอกว่าโอ้ขอบคุณพระเยซูที่มาล้างบาปให้ลูกที่มาช่วยลูกขอพระองค์มาอยู่กับลูกเถิดให้พระองค์ช่วยลูกต่อไปและชีวิตผมก็เริ่มเปลี่ยนเลย คือมันเปลี่ยนออกจากข้างใน
ค่ะ
มันเปลี่ยนออกมาจากข้างในใจเราเลยคือใจที่เราเคยเป็นคนเห็นแก่ประโยชน์ ใครที่ ไม่จ่ายหนี้เราหรือใครที่เป็นหนี้เราแล้วไม่จ่ายเราเราก็สามารถที่จะสั่งทำลายล้างเขาได้แต่ มันเปลี่ยนไปเลยโดยที่ว่าเราไม่อยากทำร้ายใคร เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำร้ายใครแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากช่วยคนอื่นเราอยากให้คนอื่นมากกว่าการที่เราจะไปทำร้ายคนอื่นก็เลยเริ่มเปลี่ยนจากตรงนั้นมาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนผม เคยใช้หลักการของศาสนาเป็นร้อยร้อยครั้งในการที่จะเลิกเสพยาในการที่จะเลิกกินเหล้าสูบบุหรี่ในการที่จะเลิกเป็นเสือผู้หญิงแต่
เลิกกินเหล้าสูบบุหรี่ในการที่จะเลิก
มันมันก็ยังคงกลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่หลังจากที่ผมเชื่อพระเจ้าแบบจริงๆผมเชื่อพระเยซูแบบจริงๆปุ๊บ ทุกอย่างเปลี่ยน ตั้งแต่ในเรือนจำผมไม่ต้องสูบบุหรี่
อือฮึ
คือการอยู่ในเรือนจำแล้วไม่ต้องสูบบุหรี่เนี่ยมันคือเป็นอะไรที่ทำยากมาก
อืม ค่ะ
แต่ผมอธิษฐานกับพระเยซูว่าพระเยซูขอช่วยผมหน่อยผมไม่อยากสูบแล้วผมไม่อยากทำพวกนี้แล้วสุดท้ายแล้วเราเลิกสูบไปเองโดยที่ไม่ต้องบังคับตัวเองไม่ต้องบังคับตัวเองจน ทุกวันนี้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นเวลาสิบปีแล้วที่ผมไม่ต้องกินเหล้าไม่ต้องสูบบุหรี่ไม่ต้องเสพยาแล้วก็ไม่ต้องทำผิดกฎหมายทุกวันนี้ ชีวิตของผมเปลี่ยนเป็นคนที่ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวอะไรอยากได้ต้องได้กลายเป็นคนที่เห็นคนที่เขาลำบากกว่าเราอยากให้เขาเห็นคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากเราอยากช่วยเหลือเขาเราถูกเปลี่ยนจิตใจใหม่นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ บังคับตัวเองให้ทำจากภายนอกว่าเฮ้ยต้องทำแบบนี้นะต้องทำแบบนี้นะเพื่อให้สังคมมองเราดีๆให้คนอื่นมองเห็นว่าเราเป็นคนดีแต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนจากข้างในเลยเปลี่ยนจากหัวใจของเราออกมาใหม่เลยแล้วกลายเป็นสิ่งที่เราทำได้โดยแบบปกติไม่ต้องบังคับตัวเองและทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดเลยทุกวันนี้ก็กลายเป็นคนใหม่ที่แบบโอ้หลายๆคนเห็นแล้วบอกว่าเฮ้ย เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> บรรดาน้องๆหลายๆคนบอกว่าโอ้ พี่พี่เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอคือ หลายคนเขาเห็นชีวิตของเราก่อนหน้านี้แล้วเขามาเห็นชีวิตของเราในปัจจุบันเขาบอกว่าโอ้โหเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้จริงๆเหรอเฮ้ยพระเจ้าเปลี่ยนได้จริงๆเหรอทุกวันนี้คนแถวบ้านพอดีบางคนบางคนเห็นหน้าผมเรียกว่าโอ้โอ้ยมาแล้วเหน่งพระเจ้า <laughs> โอ้ขอบคุณพระเจ้าแล้วครับก็คือนั่นคือชีวิตของเราที่เปลี่ยนไปจริงๆแล้วคนได้เห็นจริงๆว่าชีวิตเราเปลี่ยนก็ขอบคุณพระเจ้าครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่พระเจ้าเปลี่ยนผมจริงๆครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าอยู่ในโหมดโหดแต่กลับมาอ่อนโยนแล้วก็สุภาพได้ด้วยพระคุณของพระเจ้านะคะ นอกจากที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลง เรื่องยามีเรื่องอื่นๆอีกไหมคะที่ถูกเปลี่ยนแปลง
ก็ถูกเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่องนะครับพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตผมใหม่จากโจรคนหนึ่งให้มาเป็นอาจารย์คนใหม่ จากคนที่เฮ้ยทุกคนตราหน้าว่าเป็นโจร แล้วจู่ๆจะให้คนมากมายมาเรียกผมว่าอาจารย์ อันนี้คือไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนนะครับแต่พระเจ้าเปลี่ยนใหม่แล้วผมสามารถที่กลับมายืนอยู่ในจุดที่เป็นอาจารย์ของคนอื่นได้ในทุกวันนี้พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตผมใหม่จากคนที่โอ้โหสมัยเรียนนี่ ทั้งศูนย์ทั้งรอมศนี่มาหมด <laughs> นะเป็นคนที่ไม่เอาอะไรเลยเรื่องการเรียนนี่ปรากฏว่าทุกวันนี้พระเจ้าก็เปลี่ยนผมใหม่แล้วยกผมขึ้นให้ผมสามารถที่จะจบปริญญาตรีได้โดยที่เฮ้ย ผมแทบแทบไม่ต้องจะไปอะไรมากมายเลยแค่อ่านหนังสือและทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างตามปกติแล้วก็เรียนไปตามปกติแต่ผมอธิษฐานบอกพระเยซูว่าพระองค์เจ้าข้าช่วยผมด้วยเวลาสอบแต่ละครั้งนี่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแต่พระเยซูก็ช่วยจนผมจบปริญญาตรีมาโดยที่ไม่ตกแม้แต่วิชาเดียวก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์พันลึกสำหรับผมมากนะครับแล้วก็แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างคือทุกวันนี้ก็สามารถที่จะมาทำงานพระเจ้ารับใช้พระเจ้าได้อย่างเต็มเวลาแล้วก็ช่วยเหลือพื้นที่ต่างๆช่วยเหลือคนอื่นๆได้อย่างมากมายแล้วก็เอาชีวิตของตัวเองให้คนอื่นได้เห็นว่าพระเจ้าสามารถช่วยเหลือเราได้จริงๆครับพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็ยกชีวิตผมขึ้นหลายๆอย่างทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเออพระเจ้าเปลี่ยนมันได้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ เราก็ได้ยินเรื่องราวของอาจารย์กิติแล้วนะคะ หลายอย่างมากๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงได้ แต่เขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ ด้วยพระคุณและความรักของพระเจ้า แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้อาจารย์กิติได้หนุนใจผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะ
ครับก็อยากจะบอกทุกๆคนนะครับว่า ในเวลานี้ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองอยู่ในมุมมืด หรือชีวิตของตัวเองที่รู้สึกว่าไม่มีอะไรดีเลย บางครั้งเราอาจจะมองชีวิตของเราว่าเราไม่มีค่า บางครั้งเราอาจจะมองว่าฉันคงทำได้แค่นี้แหละ หรือบางครั้งเราอาจจะมองว่าทุกคนคงไม่มีใครต้องการฉันหรอกใครที่กำลังท้อแท้ ใครที่กำลังสิ้นหวัง หรือใครที่กำลังเจอกับปัญหาหลายๆสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน การใช้ชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมอยากจะบอกว่ามีคนคนหนึ่งที่สามารถช่วยเราได้ในทุกๆเรื่อง และคนคนนั้นทุกวันนี้ก็ยังคงมีชีวิตอยู่ คนคนนั้นที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของผม และสามารถที่จะยกชีวิตของผมให้สูงขึ้นได้ จากโคลนตม จากใต้โคลนตมคนคนนี้ยกชีวิตของผมให้มาอยู่เหนือน้ำได้ แล้วก็คนคนนี้ยังคงที่ต้องการจะช่วยทุกๆคนด้วยเช่นกัน ผมอยากจะบอกว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ และพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าที่รอให้เราเข้ามารับการช่วยเหลือจากพระองค์ พระองค์ต้องการช่วยเราไม่มีอะไรที่มันจะดีเลิศไปกว่าการที่ชีวิตของเราสามารถ พ้นจากบาปกรรมและพ้นจากเวรกรรมที่เราเคยมีที่เราเคยก่อ หรือบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ก่อด้วยซ้ำนะครับ แต่พระเยซูองค์นี้ยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อช่วยเราทุกคนให้รอดพ้นจากบาปกรรมเหล่านั้น และพระเยซูองค์นี้จะเป็นคนที่ช่วยเปลี่ยนแปลงหัวใจของเราใหม่ เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราใหม่ ดังนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไร ไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิต ผมบอกได้เลยว่าพระเยซูองค์นี้สามารถช่วยเหลือให้เราผ่านพ้นทุกสถานการณ์ไปได้ พระเยซูองค์นี้เปลี่ยนชีวิตของผมมาแล้วอย่างไร พระเยซูองค์นี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของท่านทุกๆคนให้สูงขึ้นและให้ประสบกับความสำเร็จได้ในชีวิตเช่นเดียวกันกับที่ผมได้รับมาแล้วด้วยเช่นเดียวกันครับ
เราก็ได้ฟัง เรื่องราวของอาจารย์กิติไปแล้วนะคะ นี่เชื่อว่าคำพยานนี้ก็จะเป็นพลังบวกให้กับผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน และนี่ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เช่นกันนะคะ เราขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนที่เผชิญกับปัญหาแบบนี้ หรือว่าเรื่องราวที่คล้ายๆกันกับเรา ขอพระเจ้าอวยพรและขอพระเจ้าได้ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็สามารถติดตาม รายการเปิดบ้านเปิดใจ หรือว่าสามารถดูย้อนหลังได้ในช่อง YouTube ชื่อว่าเปิดบ้านเปิดใจใน TikTok ก็มีนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับคำพยานที่เป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ใจฟูมากๆเลยค่ะ เราก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่รับชมและรับฟังพร้อมกับเรา ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ